นั่งดีๆนั่งดีๆอย่าหยอกกัน คันสนใจผู้อื่นมันอยากหยอกเขาดอกสนใจเจ้าของเนี่ย มันจะบ่อยากหยอกกัน คันสนใจผู้อื่นแนมแต่ผู้อื่นมันก็อยากไปตีเขา ไปอยากหยอกเขาก็อยากตีเขา แต่ว่าเพิ่นให้แผ่เมตตาให้กันแผ่เมตตามันจังบ่ตีเขาคันตีแล้วมันผิดกัน แผ่เมตตาให้กันให้ความ <coughs> รักให้ความเมตตา ปรารถนาดีต่อกันมันจังบ่ผิดกันเอาความดีให้กัน ติในเชิงหนึ่งก็คือติ เพื่อให้ก่ออันนี้ก็พอติแนวหนึ่งเพิ่นเอิ้นว่าผู้ติผู้ชี้เนี่ย แนวทางคือผู้บอกขุมทรัพย์อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่ง คติกัน มาจากความ บ่พอใจเกิดจากความโกรธความ รักโลภโกรธหลงอีหยังเสียกะ เป็นมา พื้นฐานมาจากแนวบ่ดีเอาไปให้กันมันก็บ่ถือกัน บ่ถือใจผิดกัน อันนั้นก็เบิ่ง ที่มาของมัน ปัจจุบัน บ่ให้ครูติให้แต่ครูย่องก็บ่แม่นอีก มันยังบ่ถูก บ่ผิดกันหมายถึงว่า ครูติเพื่อก่อติเพื่อสร้างสรรค์ติเพื่อให้เจริญขึ้น อันนี้ถือว่าครูเป็นผู้บอกขุมทรัพย์ บอกทางไปทางเจริญทาง ก้าวหน้า ในฐานะที่ผ่านมาก่อนได้เรียนรู้มาก่อนได้เห็นมาก่อน นี่ติเพื่อก่อ พ่อแม่ กล่าวตักเตือนบอกกล่าว ในฐานะที่ผ่านมา เห็นมาความเป็นไปมันน่าสิเป็นไปจังซั่นจังซี่ แม่นบ่ถูกหน่อยก็ ถูกบ่ถูกหลายก็ถูกหน่อยละ จากประสบการณ์ผ่านมาเห็นแนวอย่างหนึ่ง มันสิเป็นจังซี่ไปจังซี่ เฮ็ดแบบนี้ ปลายมันสิเป็นจังซี่ สุดท้ายของชีวิตมันสิเป็นจังซี่เขาเจ้าก็ พอสิเห็นโลกมาหลายเขาก็เอาใส่ประสบการณ์มาบอกมากล่าว มาตักเตือนให้ลูก ให้หลาน ได้เป็นแนวทางดำเนินไป การกักเต้าการกล่าวตักเตือนจังซี่ก็ เพื่อสิให้ ผู้ถูกตักเตือนหรือผู้ ลูกผู้หลานเนี่ย เจริญขึ้นพัฒนาขึ้น เจริญจากความเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ละ เจริญจากเรื่องที่ผ่านมามันบ่คันได้เจริญก็อยากให้มันเจริญขึ้น เจริญจากเดี๋ยวนี้ยกระดับตัวเองขึ้นจากนี้ขึ้นไปมันสูงขึ้น ตั้งเป้าไว้สูงๆมันจึงอยากไปอย่าไปตั้งเป้า ไว้ต่ำๆเป้าหมายเฮาแนมไว้สูงๆว่ามันมีสูงกว่านี้บ่ แนมเบิ่ง อย่าหวังว่าแต่สิจบมสามแล้วก็เซาดอกสิไปรับงานรับจ้างกรุงเทพจักสิไปรับอยู่ไส อย่าหวังว่าสิจบมหกก็พอดอก สิไปหาเอาลูกเอาผัวแล้วก็สิ สบายดอกว่าซั่น เขาก็คิดคือกันนั่นน่ะผู้ชายก็ได้หาผู้หญิงรวยๆพอได้มาเลี้ยงเขา ซื้อมาสูบน้ำบ้านเลาะน้ำบ้านนี่ก็สิสบาย ผู้ใดมีมูลได้หลาย ผู้หญิงก็สิแนมว่าแต่ผู้ชายสิมาเลี้ยง อยู่นำกันมันก็สิไข่จังซั่นสิ ที่จริงมันลวง หลอกกัน ทำท่ารวยทำท่ามีเงินมีทองซื่อๆหลอกกันหลอกกัน ถามเบิ่งนี่มีผู้ละเท่าใดบ่ถามเบิ่ง อันนี้ก็เป็นสิ่งลวงตาคันเฮาพิจารณาบ่ดี เห็นแต่เรื่องสาบสวยภายนอกก็สิหลงนำเขาแล่นนำเขา เห็นเขาใส่ เสื้อผ้าดีๆก็สิว่าเขารวยเขาอันนี้ ไปซื้อตัวละห้าสิบบาทนำตลาดมาก็บ่อึดจังซี่ก็ หลอกตากันลวงตากัน ดังนั้นนะเฮาก็แนมเบิ่ง ก่อนสิตัดสินใจก่อนสิเฮ็ดหยังลงไป เป้าหมายที่เฮาตั้งไว้มันคือบ่ อยากเป็นนั่นเป็นนี่อยากมีการศึกษาอยากมี หน้าที่การงาน อยากมี ความเป็นอยู่พอมีอยู่มีกินเป็นบ่รวยก็บ่ได้ขาดเขิน บ่ได้หาเช้ากินค่ำ ความลำบากแนวนี้เอิ้นว่าความทุกข์ สถานะสิเป็นอยู่ ผู้ใดเป็นอยู่แนวนี้ก็โยกโตขึ้นให้มันไปหรือว่าความเป็นไปก็สิเป็นสถานะแห่งความโตเฮาเองนี่ละ ทั้งเลี้ยงลูกทั้งหาเห็ดจักฝากผู้ใดไว้เนี่ย ไปมาลำมากล้อย นี่คืออนาคต แนมไปกว้างๆเบิ่งไปกว้างๆ คันคิดหน่อยหลายคิดอัน อนาคตไว้หน่อยหลาย มันก็บ่อยากไปได้ซ้ำนี่ก็เอาละได้ซ้ำนี่ก็เอาละไปเรื่อยเพราะว่าความขี้คร้านในใจเฮามันหลาย กิเลสมันดึงออกหลาย ความบ่ดีมันดึงมันมันรั้งเฮาไว้หลาย มันฉุดเฮาไว้หลายขามันออกเนี่ยกิเลสเฮานั่น ความหลงเฮาหลงในตัวเฮาหลงใน ความคิดเจ้าของ มันฉุดไว้บ่ให้เฮาเจริญ ความดีเป็นความเจริญเป็นบุญเป็นกุศล ความบ่ดีเป็นความทุกข์ความยากความลำบาก เป็นทุกข์เป็น อิหยังไป คันสิเลือก อ่าเรียกอีกแนวหนึ่งก็คือเป็นนรกเป็นสวรรค์มีอยู่สองทาง ดึงไป มันแก่ไปแนวบ่ดีเกิดขึ้นในใจเฮาบัดใดก็บัดนั้นล่ะ มันไฟต่ำมันสอบต่ำๆมันหยังก็ว่าไป เฮาให้มันไฟสูงไฟดีขึ้นบ่ซั่นมันสิบ่พัฒนาเจ้าของขึ้น เล็งไว้หลายๆซุมม.ปลายม.หกก็ได้ มหาลัยอันดับหนึ่งของอันประเทศไทยมันเป็นจั่งใด เคยคิดว่าเจ้าของอยากไปบ่ มหาลัย อ่า ในภาคอีสานนี่หรือว่าในคณะใดที่มันเป็นตะวัดความรู้เจ้าของบัดลงไปใส่ลงไป อันนี้ก็เป็นการวาดฝันวาดอนาคตเฮาไว้คร่าวๆเบื้องต้นเพื่อสิไปให้มันถึง เขาบ่ซั่นก็ ย่ำตอกกูนี่ละ อุ้มลูกจึงเสะได้เสะมาอยู่นี่ละ ขอข้าวเหนียวกินแหน่หลวงพ่อเท่านั้นล่ะบาดต่อไปจักหน่อยนี่ มาขอขนมกินอยู่นี่ล่ะ เอาขนมให้หลานแหน่ว่าสิว่า พากันตั้งหน้าตั้งตาตั้งเป้าหมายตั้งวาดฝันไว้ ใส่เข้าไป เฮ็ดจั่งใดมันสิไปถึงฝัน ถึงฟังมันก็ ดำเนินไปตามกิจกรรมการเรียนการสอนเฮา อ้าวเข้าห้องบัดเนี่ย